สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมา ชวนฟังเรื่องราวจากคุณพุทธ แต่เรื่องราวนี้ก็ชวนสยองถึงขนาดที่จะมีความสูญเสียเกิดขึ้น กับชีวิตคนคนหนึ่งไปเลยทีเดียวนะคะ ก็ลองฟังคุณพุทธ สวัสดีค่ะคุณพุทธ
ครับ สวัสดีครับคุณน้อง
ค่ะ วันนี้มีเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟัง
ครับ ก็อันนี้ เป็นที่ผมก็ จากที่คุยกับคุณน้องแล้วก็กับท่านผู้ฟัง
ค่ะ
หลาย ๆ ครั้ง
ค่ะ
อันนี้ผมก็นึกถึงเรื่องเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ ซึ่งเกิดขึ้น ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องของ เพื่อนของรุ่นน้องที่คณะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ <coughs> ก็ ผมก็มีรุ่นน้องที่สนิทสนมกันชื่อน้องหยมนะครับ
ค่ะ
แล้วก็น้องหยมก็จะมีแก๊งเพื่อน นะครับ
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกจะน้องคนนี้ถ้าจำไม่ผิดก็จะชื่อน้องตีหรือน้องตี้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตามสไตล์
อืม
หนุ่มที่ จากอยู่ในกรุงเทพไปเรียนที่เชียงใหม่ก็จะแบบใช้ชีวิตเสรีอะไรอย่างเงี้ยอยู่หอกันอะไรกันอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อืม อืม
แล้วก็บางครั้งก็มาเที่ยวกับกลุ่มเพื่อนเพื่อนผม
ค่ะ ค่ะ
นะครับผม
ค่ะ
ก็ แล้วก็ไอ้เจ้าแก๊งเนี้ยก็จะ ชอบจีบสาว
ค่ะ
นะครับ ก็เดี๋ยวก็รักๆเลิกเลิกรักๆเลิกเลิกเลิกนะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นของ เขาเรียกอะไรนะไอชีวิตรักวัยรุ่น <coughs> ซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
แฟนแต่ละคนของน้องๆเนี่ยก็จะเป็นสาวเหนือ
ค่ะ
นะครับ เพราะว่าเหมือนกับเขาชอบแบบว่าสาวเหนือแบบค่อนข้างจะแบบน่ารัก
อ่า
นะครับ อ่อนน้อมอ่อนถ่อมตนอะไรเงี้ยดูแบบดูไม่ค่อยใจร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยแบบเฮ้ยก็โอเค
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้ว
ค่ะ
ก็ดูปกติดี
ค่ะ
นะครับ ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือว่าไอ้น้องตี้เนี่ยก็ไปจีบสาวที่ของ จังหวัดแพร่ที่น้องเขามาเรียนอยู่ที่คณะเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
ที่มหาลัยที่ผมเรียนอยู่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ย ก็ตามสไตล์ก็พอถึงเวลาก็หาเรื่องเลิกเขา
ค่ะ
แล้วน้องคนนี้ก็ที่ไอ้หยมเล่าให้ฟังเนี่ยก็คงจะรักมาก
ค่ะ
นะครับ ก็แบบไม่ค่อยโอเค
ค่ะ
นะครับพอไม่โอเคปุ๊บก็ไม่อยากเลิก
ค่ะ ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ไม่สนใจเขาอะไรเขา
ค่ะ อ่า
นะครับ แล้วน้องเขาก็ เหมือนกับ เรียนไม่ไหวก็กลับไปอยู่บ้านที่แพร่
ค่ะ ค่ะ
ไอเราก็ได้ทราบบ้างไม่ทราบบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็นั่นไป
ค่ะ
แล้วเหตุการณ์ก็ผ่านมาไม่กี่เดือน
ค่ะ
ก็ได้ทราบว่าน้องคนนี้ ฆ่าตัวตาย
ค่ะ โอ้โฮ
คือแขวนคอตาย แล้วไอ้เนี้ย
ค่ะ
ตอนแรกไอ้หยมมันก็จะชวนเนี่ยไปที่แพร่
ค่ะ
เพื่อจะไปขออโหสิกรรม
ค่ะ
เพราะว่าน่าน้องส่วนหนึ่งน่าจะเป็นส่วนหนึ่งของ น้องเขาที่ทำให้เขา ต้องฆ่าตัวตาย
ค่ะ
ก็เหมือนถ้าไปขออโหสิกรรม ต่อกันก็น่าจะดีกว่า
ค่ะ
แต่ทีนี้มันไม่ได้มีความเชื่อด้านเนี้ยมันก็บอกว่าเขาฆ่าตัวตายเองอะกูเลิกมาตั้งหลายเดือนแล้วว่าแค่นี้มันต้องฆ่าตัวตายด้วยวะอะไรเงี้ยอาจจะเป็นเรื่องอื่นหรือเปล่าเรื่องของครอบครัวเขาหรือเปล่า
ค่ะ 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 อ๋อค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ย มันกลายเป็นว่า สิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงหลังจากงานศพมาแต่ที่นี่คือว่าเหมือนกับ
ค่ะ
ชอบแบบ เหมือนมีอะไรที่ทำให้เจ็บตัวอยู่เสมอ
หลังจากงานศพเป็นต้นมา
ใช่ เช่นแบบพอผ่านมา2 เดือนผ่านไปปุ๊บอ่ะเห็นไอ้หยมขับมามีตี้ซ้อนแขนหัก
ค่ะ
อย่างเงี้ยก็ขับผ่านอ้าวไอ้หยมไอ้ตี้เป็นไรวะอ๋อรถล้มแขนหัก
ค่ะ ค่ะ
มันก็บอกว่า ซึ่งไอ้ตี้ก็บอกว่าก็ขับรถปกติ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็เลี้ยวโค้งปกติเลยอยู่ไม่รู้ว่ามีใครเหมือนมากดเขาอะครับ
ค่ะ ค่ะ
ปุ๊บทำให้มันสะบัด
ค่ะ
แล้วทำให้แขนลงแล้วก็แขนแบบหัก
อื
อย่างเงี้ยปุ๊บไปแต่ว่าสมัยนั้นมันยังไม่ได้
ม ค่ะ
คิดเรื่องแบบต้องเข้าวัดต้องอะไรอย่างเงี้ยก็ไปหาหมอปกติ
อาๆๆเกิดเรื่องเหล่านี้เหล่าแบบนี้บ่อยๆครั้ง
ใช่ ใช่
ค่ะ
นะครับแล้ว ก็แบบมีแต่เรื่องไม่ดีเข้ามา
ค่ะ
แล้วก็ที่สังเกตได้คือโทรม คือโอเคคนเวลาถึงจะเป็นเที่ยวนอนน้อยกินเหล้า
ค่ะ
แต่มันโดยความเป็นวัยรุ่นมันก็จะเฟรชเร็วแต่นี่กลายเป็นว่า
ค่ะ
เหมือนโทรมแล้วไม่ดูแลตัวเองเมื่อก่อนแบบ ความเป็นหนุ่มกรุงเทพก็จะดูเฟี้ยวๆแบบ
ค่ะ อา
ผมโอเคอันนี้ก็คือกลับแบบเหมือนอะไรไปโดนใจไม่รู้ก็ไม่ค่อยโกนหนวดโกนเครานึกออกไหมครับพอผมมันยาว
ค่ะ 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 ค่ะ
ไว้หนวดเงี้ยมันก็จะดูโทรม
ค่ะ ค่ะ
ตัวก็จะผอม
ค่ะ
เหมือนเราไม่ค่อยกินอะไรแล้วอ้างว่ากินอะไรไม่ลง
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยก็เลยแบบนั่นไป
อา
แล้วก็ สิ่งที่ผมเล่าให้ฟังต่อมา ก็เหมือนรู้สึกว่า
ค่ะ
<coughs> เขาอยู่หอ
ค่ะ
แล้วก็ปกติเนี่ย จะมีน้องนักศึกษา
อืม
มาหาสาวๆมาหาก็
อา
จะแจ้งข้างล่างแล้วก็บอกให้ขึ้นไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับคราวนี้ มีอยู่หลายครั้งมาก
ค่ะ
ที่รู้สึกเหมือนมีน้องนักศึกษา
ค่ะ
เดินก้มหน้าแล้วบอกว่าอยากเจอ
ค่ะ
ซึ่งโยมลงมา
ค่ะ
ก็ไม่มีใครพอโยมถาม ตรงข้างล่าง reception ข้างล่างว่าอ้าวที่เรียกผมลงมา เขาบอกว่าอ้าวไปไหนแล้ววะเมื่อกี้ยังนั่งอยู่ตรงนี้อยู่เลย
ค่ะ ก็มีคนมาหาแล้วมาบอกที่หน้าเคาน์เตอร์ว่าจะขึ้นมาหาห้องนี้แต่พอเขาลงมารับ
ว่าอยากเจอใช่ ไม่มี
ก็ไม่มีใคร
ใช่ซึ่งทั้ง reception ทั้งไอ้นี่ก็งง ว่า
โอ
ใคร้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็เหมือนกับว่ามาเรียกมาหามาอะไร
อา
ครับแล้วเสร็จแล้วเนี่ย ที่ทราบมาก็เริ่มแบบ เขาเรียกอะไรนะครับเริ่มแบบ การเรียนก็ตกลง
ค่ะ
อะไรก็ตกลงแล้วชอบเหมือนเก็บตัว เหมือนอะไรแล้วก็ไม่ค่อยเล่าอะไรให้เพื่อนเพื่อนฟัง
ค่ะ
แบบไม่แบบถ้าไม่เล่าใช่แล้วก็ตอนหลังก็คือแยก
เปลี่ยนไปเลยเปลี่ยนไปเลย
ไปอยู่เองเพราะว่าก่อนจะอยู่กับเพื่อน
ค่ะ
ห้องหนึ่งก็แชร์ค่าเช่ากัน
ค่ะ
อันนี้ก็คือจะไม่แล้วเก็บตัวแล้วจะไปไหนก็ไม่ค่อยบอกเพื่อน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
โอ
แล้วก็
้
แล้วก็มีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นก็คือพอ
ค่ะ
ปิดเทอมปกติก็จะกลับกรุงเทพกัน
ค่ะ
อยู่ๆว่าไอเนี้ยวันหนึ่งมันก็บอกว่ามันจะไปที่แพร่
ค่ะ
เราบอกเฮ้ยมันจะไปทำไมวะ
อา
กูจะไปที่แพร่ แล้วก็บอกว่าเฮ้ยทำไมอ่ะกูจะไปที่แพร่
อ๋อ เขาพูดอย่างงี้แต่เขาไม่ให้เหตุผล
ใช่ ใช่
ว่าจะไปทำไม
ใช่ แล้วเพื่อนก็อะไรของมึงวะตอนนั้นมันเริ่มแยกๆไปละ
อาๆห่างกัน
ก็โสมๆไปละปุ๊บแล้วก็ คือก็แยกกันไปเพราะว่าคือเหมือนกับพอเรียนหรือสอบวันสุดท้าย
ค่ะ
ก็กินข้าวกันที่โรงอาหารมหาลัยอย่างเงี้ยพอถึงเวลาอ่ะเป็นไงน้องน้องอ่ะเดี๋ยวกูเสร็จแล้วก็จะกลับบ้านกรุงเทพกลับบ้านปราจีนหรืออะไรก็ว่าไปใช่ไหมครับแต่เนี้ยไอ้ที่ไปไหนวะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กูจะไปที่แพร่
ค่ะ
ครับ
แล้วเขาไปไหม
ก็คาดว่าไป ครับแล้วพอ เปิดเทอม ทุกคนก็รับข่าวร้าย
ค่ะ
จากญาติ เพราะว่าอาจารย์มาแจ้ง
ค่ะ
ว่าเนี่ยตกลงคือ ไม่รู้มี ปัญหาเรื่องอะไร
ค่ะ
น้องตี้ก็ผูกคอตาย
อุ๊ย
แต่ก็ไม่ได้แจ้งว่าผูกคอตายที่ไหน
ไม่ได้มีรายละเอียดตรงนั้น
ใช่ครับแต่ว่าก็คือ
อุ๊ย
ผูกคอตายเพื่อนก็ขนลุกกันหมดเลย
โอ้โฮ
ครับก็เลยเหมือนกับว่า ไม่รู้ว่าน้องที่เขาเคยคบหา
อืม
สันนิษฐานกันว่าน่าจะเอาไปอยู่ด้วยไหมอะไรไหมเพราะว่า
โอ้โฮ ขนลุกมากเลยอะคนเนี้ย
คือตอน ย้อนนิดนึงคือตอนที่ดูรักกันน่ะ
ค่ะ
ก็ดูโอเคกันมากตัวติดกันเพราะว่าผมก็เคยเห็นน้องเขาก็เป็นเด็กเรียบร้อยเด็กโอเคอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับ
โอ้โฮ
อันนี้ก็จะเป็น กึ่งอาจจะเป็นอุทาหรณ์นิดนึงนะครับว่าถ้าเกิดเรา เราไม่ได้อะไรจริงจังอะไรอย่างเงี้ย
ไปทำร้ายเขาเออ
อย่าไปอย่าทำร้ายเขาไหมเพราะเราไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ย
เออ
เรื่องพวกเนี้ย วันนี้ที่เราเล่าให้ฟังเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่ามันจะ เกิดขึ้นกับคุณหรือเปล่า
ช่วงอารมณ์ ช่วงอารมณ์นั้นน่าจะเป็นพวกรักแรงเกลียดแรงนะคะเพราะว่าเป็นความรู้สึกของหนุ่มสาววัยแบบเนี้ย
ครับ ครับ
คือเวลารักก็คงจะรักแท้รักจริงยังไม่มีความแยกแยะได้ว่า
ครับ
มันจะเป็นยังไงซึ่งพอความรักนะตรงนั้นน่ะเหมือนมาถูกหลอกมั้งก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากจะให้เขาไปอยู่ด้วยหรือเปล่า
ใช่เพราะว่าตอนเลิกเขาฝ่ายหญิงเขาพยายามจะมาง้อมาอะไรก็ไล่เขาอย่างกับหมูกับหมาทำให้เขาแบบ
ค่ะ โอ้ย
เศร้าแบบอะไรเงี้ยใช่แล้วจนเขาต้อง
คือคงเสียใจมากแล้วรักมากแค้นมาก
กลับไปอยู่บ้านแล้วก็เกิดเหตุการณ์อันน่าเศร้าเกิดขึ้น
ค่ะ โอ้ยน่าเศร้ามากจริงๆด้วยไม่น่า
ครับ แต่เรื่องนี้คือเปลี่ยนแปลงตอนที่เห็นที่หยมเล่าให้ฟังก็เปลี่ยนแปลงเยอะมาก
ค่ะ
หลังจากเกิดเหตุการณ์นั้นอย่างเงี้ยก็เหมือนกับว่าที่คุณน้องบอกว่าพอแค้นเสร็จก็เกิดเหตุการณ์
เหมือนเขาไม่ปล่อยเนาะเขาอาจจะเป็นทั้งความรักทั้งความแค้นทั้งความรู้สึกว่าทำไมทำแบบนี้อะไรแบบเนี้ย
ที่ ใช่ ครับ
โอ
แล้วก็สุดท้ายท้ายสุดก็สันนิษฐานว่า
้
อาจจะมีการเรียกกัน และถ้าเสียอาจจะเสียที่แพร่
โอ้ โอ้เรื่องนี้แบบ สูญเสียด้วยอ่ะ
ครับ
โอ้ นี่เป็นอุทาหรณ์สำหรับใครหลายๆคนที่จะมีความรักถ้ายังไม่ได้รักเขามากขนาดนั้นก็ไม่ควรไอ้ความรักอะเวลามีอะมันโอเคต่อกันและกันแต่พอหมดรักเนี่ยมันก็ ต่างคนต่างที่จะบอกเลิกกันได้หรือแยกกันไปได้แต่ว่าเราไม่รู้ไงเราไปทำอะไรให้เขารักเรามากขนาดนั้นด้วยความรักก็ได้ที่เขาอยากจะเอาไปอยู่ด้วย
ครับ
หรือมันอาจจะเป็นเพราะความแค้นก็ได้ที่
ครับ
เขาอาจจะอยากเอาไปอยู่ด้วย
ครับ
โอ้โห
แล้ว สิ่งที่ผมกับน้องหยมเห็น
ค่ะ
แล้วก็ เลยมาแชร์อีกมุมก็คือเวลาถ้ามันมีเรื่องอะไรพวกนี้มาเนี่ย
ค่ะ
บุคลิกลักษณะคนจะเปลี่ยนไปทันที
อื
เพราะว่า
ม
จาก คือคนเราเพื่อจะให้ตัวเองดูเด่นดูดี
ค่ะ
ก็จะแต่งตัวทำผมทำหน้าว่ากูมาจากกรุงเทพดูเท่ดูหล่อ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ดูแบบโอเค
ค่ะ
แต่พอหลังจากเหตุการณ์ที่น้องเขาแขวนคอตายเสร็จ
ค่ะ
นี่เปลี่ยนไปเลยไว้หนวดไว้เคราโทรมแบบ
ก็จะต่าง
ซึ่งปกติมันไม่ใช่นิสัยของเขา
มันต้องเป็นอะไรแน่เพราะว่าเมื่อกี้ที่เล่ามาเมื่อกี้เนี่ยที่พอบอกว่าเขาฆ่าตัวตายเขารู้อ่ะ เขายังไม่มีความเสียใจเลยนะเขายังไม่ได้สลดด้วยนะว่าเฮ้ยเป็นเพราะฉัน
ใช่ ใช่
เนี่ยเขาไม่ได้แบบอุ้ยเราไม่ควรทำอย่างนั้นเลยเสียใจ
ใช่ไม่ยอมไปงานศพด้วยเพื่อไปขอที่ตอนแรก
ถ้าเขาไม่ นี่ไง ขอขมาขอขมาใช
ที่ตอนแรกใช่ก็ไม่ไป
่ โอ้โห
พอหลังจากเหตุการณ์นั้นปั๊บตัวเองก็คงโดนกรรม
ใช่โอ้ยแต่มันกรรมตาม
อาจจะพูดแบบนี้ก็ได้มา
ทันขนาดนั้นหรือว่าเป็นจิตของคนนั้นที่เขาตายด้วยความแบบ โกรธไหมที่เนาะอ้อ
อาฆาต มาก
ถึงขนาดตามแล้วเขาแรงนะ
ครับ
ถ้าเกี่ยวอย่างเงี้ยถึงเขาว่าแรงมากเพราะว่าเขาเอาไปบัตรนั้นเลยนะเขาไม่รอ
แล้วสามารถแรงขนาด มาให้คนที่บุคคลที่สามสี่เห็นได้อะ
ใช่
มาเดินมาบอกเวเตอร์
อ่า
ว่า reception ว่าขอเจอ
เออ
แล้วพอลงมาซึ่งก็จะเป็นแบบถ้าคุณน้องนึกภาพแบบก็จะเป็นคอนโดอ่ะก็เป็นประตูกระจกเดินมา
อ่า เข้าใจ อ่าเข้าใจเข้าใจ
reception ปุ๊บแล้วก็จะมีไอ้โต๊ะให้นั่ง
ค่ะ
แล้วก็เขาก็ก้มไปรับโทรศัพท์อะไรของเขาไปอ่ะ
ค่ะ
ก็พอเดินมาอ้าวเมื่อกี้ยังนั่งอยู่ตรงเนี้ยไปไหนแล้ววะ
โหโอ้แรง
ซึ่งมันแวบๆมากเร็วมากอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหแรงอาฆาตแรงจริงนะถึงก็มาตามแล้วก็เอาไปอยู่ด้วยนี่
ครับ แล้วสุดท้าย คำพูดเนี่ย
ค่ะ
กูจะไปแพร่
โอ้คำพูดสุดท้ายที่ได้ฟังวันนั้น
ก็ที่เพื่อนบอกว่าจะไปไหน
อ่าอ่าอ่า
ปิดเทอมแล้วจะไปไหนบอกกูจะไปแพร่ครับ
อ่า โอ้โห
ก็คงต้องมีอะไรดึงดูดจนต้องไปนะครับ
ใช่ใช่ ใช่
ครับ
โอ้เรื่องราวนี้สยองจริงๆหลอนจริง
ครับพอฟังก็โอ้อันนี้เหมือนกัน
ๆค่ะ
ครับค่อนข้างฟังแล้วก็ค่อนข้างน่ากลัวก็คือ
เออ ก็น่าเศร้าด้วยเนาะเพราะว่ามันมีความสูญเสียทั้งสองฝ่ายแล้วก็
ครับ ครับ
ไม่ควรจะเกิดเรื่องนี้ขึ้นและด้วยความทั้งรักทั้งโกรธทั้งแค้นทั้งทุกอย่างอาจจะประดังประเดเข้ามาก็ได้ค่ะ
ครับ ครับผม
โอ้เรื่องนี้สยองมาก
เรื่องนี้ประมาณนี้ครับคุณน้องครับ
หลอนหยอนหลอนหลอน ขอบคุณค่ะคุณพุทธค่ะ
ครับผมโอเคครับครับ
ท่านผู้ชมท่านใดนะคะช่วยก่อนจากไปก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผู้เล่าด้วยเปิดครั้งหน้าคุณพุทธก็จะมีเรื่องราวของเพื่อนๆ แล้วก็ประสบการณ์อะไรมาเล่าให้เราฟังอีกขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ